ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน พบพระวิทยาคม อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้เป็นการรับสมัครนักเรียนชั้น มัธยมปีที่ 1 และมัธยมปีที่ 4 นะครับ เริ่ม รับสมัครมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม นะครับ ลูกชายมา สมัครเรียนชั้นอะไรฮะ
ชั้นม.3
ปกติเรียนที่ไหนมาก่อน
เอ้ยชั้นม.4 ครับ
ม.4 นะ ปกติเรียนที่ไหนมาก่อน
เรียนพบพาวิทยา
พบพระเนาะเอามาต่อที่นี่เลย
ใช่ครับ
นะครับ น้องชายเรียน ชั้นต่อชั้นไหน
ม.4 ครับ
ม.4 นะ
ครับ
ปกติก็จบที่นี่มาก่อน บ้านอยู่ที่ไหนนะ
พบพระเหนือครับ
พบพระเหนือนะโอเค นี่ก็มาเจอผู้ปกครอง ชั้นไหนเอ่ยลูกชาย
ม.
ม.1
ม.1 นะโอเคบ้านอยู่ไหนฮะลูก บ้านอยู่ที่ ช่องแคบนะ เป็นนักเรียนนะครับ วันนี้มาสมัครนะครับ ก็ทางโรงเรียนก็จะเปิดไปถึงวันที่ 12 พฤษภาคม นี่ครับ ที่โรงเรียนพบพระวิทยาคม คุณครูครับ ทางโรงเรียนเปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันที่ 3 มาแล้วนะ
ค่ะวันที่3ค่ะถึงวันที่12พฤษภาค่ะ
ครับ เปิดทุกวัน
ค่ะ
แล้วมีกำหนดไหมฮะต้องรับนักเรียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อม.1อ่ะรับอยู่4ห้องค่ะ160คน
ม.1 รับ
ม .4 ค่ะม.4 7ห้อง280คนตามแผนนะคะ
ตามแผนนะม.1
ค่ะ
รับเท่าไหร่นะ
4ห้องค่ะ
4 ห้อง
160คน
160 คน
ค่ะ
ม
ม .4 7ห้องค่ะ
.4 7 ห้องเท่าไหร่ฮะ
280คน
280 คน สมมติกรณีถ้ามาเกินทำไง
ถ้ามาเกินก็เดี๋ยวจะพิจารณาอีกรอบนึงค่ะพิจารณาอีกรอบนึงค่ะ
พิจารณานะ บางทีบางท่านเด็กไม่รู้ก็เอ๊ะเขาเปิดหรือยังตอนนี้มาได้เลย
ค่ะมาได้เลยค่ะ
ครับหรือติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์
มาสมัคร อ๋อ ช่องทางการสมัครเนี่ยมี2ช่องทางนะคะคือ ช่องทางหลักคือออนไลน์แต่ว่ากรณีที่มีปัญหาไม่สามารถสมัครออนไลน์ได้ถึงจะมาที่โรงเรียนค่ะ
ออนไลน์
ค่ะ
มาโดยตรงก็ได้นะออนไลน์ไม่เป็นมาโดยตรงเลย
ค่ะค่ะเพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่จะประสบปัญหากับเรื่องการใช้ระบบออนไลน์ค่ะเพราะว่าเรายังไม่คุ้นเคย
การ ระบบนะ เรา คุ้นเคย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
แล้วเอกสาร
เปิดตั้งแต่เวลา
เปิดตั้งแต่8 โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
12 เลยเนาะ
เหมือนกันเลยครับ ก็เขียนชื่อหนูแล้วก็ใช้คำว่าแทน ถ้าเป็นของคนอื่นนะเช่นคุณพ่อคุณแม่นะแต่ถ้าเป็นของตัวเองหนูก็สำเนาถูกต้องแล้วก็เซ็นชื่อหนูแค่นั้นแหละ
เราไม่ได้ติดให้ครูเหรอ โอ้ติดให้ครูแต่กะ ไม่ได้ดู
นะครับทุกใบเลยแล้วก็กรอกอันนี้ให้ครบแล้วก็นำมาให้ครูตรงนี้
ตาครูวางตรงไหนเนาะ
รูปภาพหนึ่งรูปแปะอยู่ที่มุมขวาบนนี้นะครับกาเหลืองตรงนี้
ค่ะยังคะ อ๋อ ค่ะ
ครับเดี๋ยวครูให้ส่งครูตรงนี้เลยนะ ครับ
เด็กที่มาสมัครเรียนเนี่ยเราต้องเลือกเอกวิทย์เอกอะไรหรือไม่ฮะต้องยื่นแบบนั้นไหมฮะ
ครับตั้งแต่ใบสมัครนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเลือกตามความต้องการ
ความถนัด
ครับความถนัดของตนเอง
มีสาขาอะไรบ้างฮะ
มี4แผนการเรียนครับมีวิทย์คณิตครับมีศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาศิลป์ภาษานี่จะเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาพม่าครับแล้วก็ศิลป์อุตสาหกรรมครับ
มีสี่
ใช่
ไม่เป็นไร
เตรียมค่าใช้จ่ายมาแล้วก็พาผู้ปกครองด้วยนะคะ เอามาแปะ แปะเลยเอา ไม่ต้องตัดนะลูกแปะเลย สองคนที่มาไงมาด้วยกันป่ะ
แล้วลูกสาวเลือกเรียนแผนกอะไรฮะ วิทย์คณิต ศิลป์ภาษานะโอเคศิลป์ภาษา ลูกชายเลือกเรียนเอกอะไรฮะ
วิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตนะครับผมคณิต ลูกชายเรียนม.4 ครั้งนี้ลูกชาย
เรียนวิทย์คณิตครับ
วิทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
วิทย์คณิตนะโอเคนะครับ โตไปอยากเป็นอะไรฮะ
เป็นหมอครับ
เป็นหมอนะมีความตั้งใจนะ สู้ๆครับลูก ครับท่านใด ผู้ปกครองนักเรียนนะมาสมัครได้นะครับที่โรงเรียนพบพระวิทยาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมถึงวันที่12พฤษภาคมนะครับตั้งแต่เวลา 2:30 นถึง 4:30 นนะครับ